ก็มาเอาแบบแปลนอยู่แถวนี้ละ
ทุ่งทอง ตลาดแลง อืมมีฮอดโขนบ่นี่ มีฮอดโขนสบายดีหลวงพระบาง
มีปอ
หยังลงยาบ่
แปดสิบได้บ่
หึ
แปดสิบนะ
โอ้โห
ขนาดว่ากันนี่มื้อนั้นเพิ่นไปยาม
เป็นหยัง
บ่ได้ไปเอ้าก็ไปใส่กินใส่ขันนี่แหละ
โอ้ย
ครับ
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดหมื่น
ขายเสื้อผ้า โอ้ หลวงพระบางไว้คน
ได้เมื่อเตะบ้าน นำรถครับ
นี่นะ organic coffee
แม่น
herbal
กาแฟ
อืม
ชา
มีกาแฟมีชามีบักตูมตัน
มีซามะตูม
บักตูม Jungle Honey นั่น Jungle Honey ฮะ ใช่ล่ะน้ำเพิงแท้เจ้า
อยู่นี่
นะ โอ้ขวดน้อยๆว้าย
แม่
ขวดน้อยๆนี่ Jungle Honey นี่ของแท้ว่าซั่น อืม งบสองหมื่นเลี้ยงพระนี่เนี่ยสามร้อยกว่าองค์พุ่นอ่ะ
ปวด
ป่าอันเข้าไปเฮ็ดอันโรงทานเพิ่นเท่าใดก็สี่หาหมื่นก็ยังได้ซ้ำนั่นนั่นแหละอันนี้สองหมื่น
พระเอาเลย
บ่แม่นแต่อันก๋วยเตี๋ยวเด้นี่มีหยังก่อนแน่ เออ มีน้ำมีหยัง
เอาท่านให้พระให้เณรก่อนจังไปท่านให้
เออจังว่าละ เอาอันนี้อันนี้ของอันนี้ของผมเลยนี่เด้อ
เอา มันก็ติ ก็ติฮอดอันหลวงพระบางเบิดเนาะค่ะจังของแท้เนาะ
มาสอนมาเอา อืม
เดี๋ยวงวดนี้ได้จัดให้
อืม
เพิ่งหลวง
อันนี้ของของหลวงพ่อยงนี่
อันนี้สองคน
อันนี้เอออันนี้สองคนนี่ของไม่ออกนี่ อ่าที่มานำ เอามาบัดนี้มาโฮมเขาได้สิโฮม เออ เพราะว่าอันเพิ่นเอาให้แล้วสองหมื่น แต่แล้วแต่แล้วเจ้าของ
พาดพิงแหน่บ่ได้ว่าบ่ได้
เออของเจ้าของเนาะไม่ได้เกี่ยวเลยก็ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเทิงยังแน่ก่อ
เตี๋ยวเฟอ
เออบัดนี้ขนมหวานพร้อมเด็กเขาจะจัดมาจะเป็นสุดนี่จัก
ของหวาน
นี่นี่ขนมเฮาเด้อ
หน้อยนี่ สามร้อยพอดีอยู่นี่เนี่ย
เตรียมใส่บาตรเดี๋ยวเณรสิมา
อืม สามร้อยแปดสิบองค์บอกนี่นี่ก็ อืม
ไปปิ้นบาท
ตามมาโอ้พูดอ่ะ พูดอ่ะจนได้ประกาศเอิ้นนะเว้ย
เอาเด้ กับ
โอ้ตัวนี้หน่อย นี่ยังนี่เที่ยวไปพูดบอก ฮะ เดี๋ยวสิ วันที่ยี่สิบหก กรกฎาคมสองห้าหกหก ที่วัดผาโอเมืองหลวงพระบางมีพระ ภิกษุสามเณรสามร้อยแปดสิบรูปเป็นวัด ที่เป็นสำนักเรียน อีกแห่งหนึ่งในหลวงพระบาง มาทำบุญ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว เป็นมูลค่า สองหมื่น บาทไทย จะมีจัด สิ่งของ มีญาติโยมที่มาด้วย Is for the supporter from Thailand on twenty ไอ้จัวไอ้จัวโอ้งามขนาดรูปนี่ อะไรนะ เอา
ใช้จักหนูก็ได้ยังก็ได้บ่เป็นหยังดอก ถ้าบ่มีเงินน้อยเดี๋ยวเฮาลืมที่แรกแต่วันนี้ ให้ขนมก็ได้
โอ้ยแล้วนี่เลย เอ๊ เบิ่งกันนะ เอ้ย
ไปแบ่งไปทางคุณ ว่าจังไดรัตนาธิเวศ บ่ถ่ายคลิป ถ่ายบ่เป็นหยังถ่ายคลิปอยู่แล้วเนาะ เวลา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโ
ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนะตเยปมาเทนะ ยาวาระกะเยนะกตัง สัพพังอปราทังกัมมตุโนปันเต รัตนะตเยปมาเทนะ ยาวาระกะเยนะกตัง สัพพังอปราทังกัมมตุโนปันเต รัตนะตเยปมาเทนะ นาวาระกะเยนะกตัง สัพพังอปราทังกัมมตุโนปันเต อิมินาสการเรนะ เยมินาสการเรนะ โยปาทีปา โอปาติปัง ภะวะเรหิ โอปะวะเรหิ ปะเต ปะเต ติเย เอติเย ทะสิเร ปะสิเร สิตัง อาสิตัง ระสานามามิ เจนะสานามามิ หังวันดามิ อะหังวันดามิ สัพพทา สัพพทา สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ
มันเป็นไม่ได้กุละนั่นเอง วัดวิชินราชที่ออกแบบนี่เป็น ฤดูร้อน หลายฤดูนั่นหลายมีปวกมีหยังเขาเจ้าสิออกแบบตามนั่น
โดย
บัดนี้มีฝนเท่าใด เสียดมาใดเป็นศิลปะนี่คือศิลปะ Southeast Asia
โดย
อ่าคือเมืองแต่ละเมืองนี่มี กองมโหระทึกนี่ต้องมีเมื่อนี้ต้องพ่อกองมโหระทึก
โดย
ผมไปไปเบิ่งไสนี่ พออ่านหนังสือเรื่องกองมโหระทึกที่บันความเป็นมาอย่างมันนะ
โดย
ตั้งแต่พุ่นเด้ แต่สิบสองปันหน้าไปฮอดฟิลิปปินส์เด้
ผม
กองมโหระทึกนี่
เหตุผลกัน
นะ กองชนิดนี้เจ้าเมืองที่มีอำนาจวาสนาบารมีเสียเป็นของของเจ้าของ
เออ เออ
ตีขึ้นนี่ต้องมีนั่นมันไปตีขึ้นนี่ต้องมีฝนตกถ้าฟ้าฝนบ่ตกนี่สมัยได้ขี้ก็ต้องตีกองมโหระทึกให้มีกิจกรรมมาได้หนึ่งทั้งสังคม อ่า
ครับ
social activity ขึ้นมา
ครับ
สิเป็นแห่เป็นหยังก็ตามสิเกิดฝนตกขึ้นมาโดยอัศจรรย์
ผม
เป็นความเชื่อนี่ฝังหัวมาใน Southeast Asia นี่
ผม
แม่นเบิดเลย อ่าเอเชียอาคเนย์ทั้งเบิดนั่นเถอะ
ครับ
กองมโหระทึกมันสิมีกบกบก็สิตั้งอีได้กบหันหน้าไปที่ทิศตะวันออกสองตัวโค้มกันอยู่
เครื่องเขาหน่อยขอเครื่องจักรเฮียใส่บุญนี่ของเขาหน่อย
อืม
โอ้ตายแล้ว
กบสองตัวโค้มกัน
ผม
หันหน้าไปทิศตะวันออก เนี่ยบ่หันหน้าไปทิศอื่นดิ
ผม
กองมโหระทึกนี่ทำด้วยทองเหลือง ตีแล้วก็มีนั่น บ้านนี่แต่ละนั่นก็ คิดถวายกันคล้ายๆว่าเป็นบรรณาการอีกอย่างหนึ่งเป็นของสั้นสูงเนี่ย
ผม
เรื่องกองมโหระทึกนี่ ไปเบิ่งแถวพิพิธภัณฑ์เห็นคู่หม่องโอ้แสดงว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่โบราณนี่ก็มีนี่ก็ได้ต้องไปเบิ่ง
อืม
อ่า คืออะไรกับพวกไปเบิ่งเกี่ยวกับโบสถ์ที่เกี่ยวกับกิจกรรมฝาผนังโบสถ์นี่ สิมีภาพ อิหยังก็ภาพอ่าสังวาสศิลป์เนี่ยเขาเอิ้นนะที่อยู่ทั้งหลังโบสถ์เด้
ผม
เสียไปหลังโบสถ์คนบ่เบิ่งอีหลีนี่สิบ่เห็นวัดพระแก้วยังมีเด้วัดพระแก้วอยู่ลาวนี่
โดย
อยู่เวียงจันทน์นี่
โดย
มี คน อันนี้สมเด็จญาณวโรดมเพิ่นเพิ่นบอกไปเบิ่ง <laughs> เออไปเบิ่งได้อว่าแต่มันสิเห็นอยู่ทั้งหลัง ซักไปทาแล้วว่าแต่ไป นั่นมันกาถือกูแล้วมันมาเฮ็ดคู่มือเนาะจนเกิดความคล่องตัวมันวะ
เอาแล้วครับ
รู้จักมอง
ปั๊บปั๊บปั๊บเลย
จังหวะเด้อล่ะเห็นบ่ นั่นน่ะ เบิ่งดูซักลงไว้แล้วเด้อน่ะเห็นบ่ ไปแล้วพุ่น <laughs> ซุมกระเจ้าเคยไปเคยมานะ
เออ
บ่ทันนิ่งเขาก็ไปได้เลย <laughs> เออ
ว่าขามทุกเมื่อ ไปทำงานครับทำงานครับ
ฮะ กดรถก็ได้เอา รถเขาจะไปตั้งหากรถนะ รถจะไปตั้งหากไปไปไปจะไปไปไป มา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  พูดพูดเนี่ยเห็นปะ โอ้ เที่ยวไปเที่ยวมาคู่มือจนคล่องเนาะเขาก็เจ้าก็ได้ เอา พูด หอบลูกจูงหลาน ห้องเครื่อง ห้องเครื่องยนต์ เออ เอาสองเครื่องบ่เด้ จะไปทางไหน ฮะ จะพากันไปทางไหนบาดเด้ <laughs> คุณ ไปไปไปถ่ายดูถ่ายดูเก็บภาพเก็บภาพ ไปล่องเรือบาดเด้ ขี่รถล่องเรือไปเหนือล่องใต้ไหม ลาว แขก ขาวแขกโชคดีบรรทุกได้สามสิบห้าตัน ทบศูนย์สองห้าสี่ สิเครื่องหัวเหือสำราญบาดเด้ ในเรือสำราญ ฮะ
เอาแบบว่าบ่มีแนวจับเลยติ
ถามเรือสำราญโอ้ยจับไปซ้ำหนึ่งโอ้ย ฮะ หลอกดึงเอาแล้วมันจังแหงพูดอ่ะมึงดูมอง พระราชาเด้ดิ เออ เออ พูดอ่ะเฮือได้ก็ได้ โอ้ ไปไปไปมามามา โอ้ เฮือมาบัดนี้ รถแก่น้ำก้อนน้ำ หืม ขึ้นเฮือเฟอร์รี่มาซึ่งสิลงเมื่อก็สิลงไปบัดนี้ เอา เอาไปไปก่อน ได้เอาผู้ใดมาสบายไว้ที่ยังวะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องใช่ล่ะ รถไฟนะ บอกมาจากไหนพี่บอก ติงตุงติง บ่อนนั่งชั้นสอง พาสปอร์ต ทางออก exit ประเทศไทยเก่งบ่บาดนี่ หืม เอาเงินคนไทยอาทิตย์ละ เกือบ คนละหมื่น โอ้ยัง บาท แม่นบ่ อืม ตรวจสอบ ในระบบสามแพลตฟอร์ม on YouTube เอช ดี แสดงผล เอช ดี ตัดต่อในนี้ และในนี้ กว่าจะออกมาคงจะหลายวันกว่าจะเสร็จ เหนื่อยแล้ว ลาวนิคอน เก้าร้อยแปดสิบหก ชิ้นที่สอง เก้าร้อยเก้าสิบห้า สี่ร้อยสามสิบเก้า รวมทั้งหมด เกือบ สองพัน ภาพจากนิคอน มาเลือกเบิ้งบาท กดออโต้ไปเลย เบิ้งจอได้หน่อยบ่เห็นหุง บ่เห็นรายละเอียด เริ่มอยู่ที่ วัดอะไรแล้วเนี่ย อ๋อ เอา เลือกแล้วจังสิได้โพสต์ นิคอนสะพายแล้วก็บีบเลย วัดสุดท้ายตอนนี้ อ้าว ได้ ดีเทล ยี่สิบแปด สิบเจ็ด สองพันสิบห้า บายนิคอน ความ ความสูงของนะ อ่าไฟล์ สเต็ป สามสิบหก แม็ก อัปเปอร์ชูด สามจุดหก โนแฟต สามสิบห้า ยี่สิบเจ็ด เทควันที่ ยี่สิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกา รายละเอียดไฟล์